รีวิวระบบเสียงวงรามสูรจันทบุรีดียังไงไปดู <laughs> เจอกันอีกแล้วลำวงรามสูร อย่างจ๊าบ
คำเตือน คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงอาจมีพูดผิดบ้างพูดถูกบ้างก็แนะนำกันได้นะครับ ขออนุญาตใช้ศัพท์แบบบ้านๆนะครับเพื่อความเข้าใจที่ง่ายและจรรโลงใจยูฮูฝากกดติดตามช่องเมียมือเบสด้วยนะครับผมเอาละรออะไรไปชมคลิปกันได้เลยครับ
ซับเบสข้างละ12ใบทำเองนะจ๊ะพี่น้องแม่อย่างจ๊าบเลยทีเดียว เสียงกลางแหลมข้างละ8ใบก็ทำเองเช่นกันแม่เปิดหน้าซะด้วยอย่างเท่เลยทีเดียว Power ใช้ของ War Tech แม่ เท่ นำเสนอผ้าใบคุม power นักร้องหญิงวงรามสูรเขาเย็บกันเองเลยทีเดียวใครสนใจติดต่อได้เลยแม่วัดขนาดมาตัดได้ทุกไซส์ นี่ครับ แม่ฝนตกไม่กลัวแล้ว นี่ฮะ วัดได้ทุกขนาดครับตัดได้ทุกขนาด ว่างจากการเย็บชุดนักร้องชุดแดนเซอร์ก็มาเย็บ power ด้วยนะฮะ นี่ครับใครสนใจติดต่อน้องเขาได้เลยนะครับ ติดต่อไปทางวงรามสูรครับเดี๋ยวเขาเย็บให้ อย่างจ๊าบแม่เข้ารูปกันเลยทีเดียว น้องยุ้ยโฉมหน้าคนตัดผ้าคลุม power ติดต่อได้ที่วงรามสูรนะครับ ไม่กล้าให้เบอร์น้องเดี๋ยวคนโทรมาอย่างจ๊าบ มอนิเตอร์ก็ต่อเองแม่นักเลงพอ คอร์สใช้ของ DB Mark แม่สุดยอดเลยทีเดียว มิกเซอร์ใช้ของ Allen QU32 แม่สุดจ๊าบกันเลยทีเดียว มาดูเครื่องดนตรีบนเวทีกันว่าเขาใช้อะไรกันบ้าง ไปกันเลยจ้า ตัวแรกเลยครับ แอมเบส Fender แม่ combo น่ารัก สวยงาม
ใส่แนม
SansAmp ครับ เอฟเฟกกับ
จีแท็ก
แทงบี กลอง CMC แม่สีลุ้งซะด้วย อย่างเท่เลยทีเดียว แอมกีตาร์บอส คีย์บอร์ด ของ Roland จ๊าบจริงๆ
Ha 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 two two hello hey one check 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 hey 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 hello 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 ha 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 two two hello hey two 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 hello hey hello ha ha two two.
เอาใจคนชอบเที่ยวนะคะช่วงนี้ แต่ฉันยืนเยี่ยวชอบเที่ยว ฉันรัก ต้องมีหมดเลย เสียงดนตรี เมื่อไรโดนจังหวะดีดีหนึ่งสองสามสี่ก็ถึงที่เฮ เฮเฮเฮ เฮ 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 เสยลีโอ เป็นกุลสตรีที่รักสนุก ชอบไปบุกตามตามมาฉันชอบคุยกับคนแปลกหน้าชอบเฮฮาแต่ไม่มาผู้ชายคุณพ่อคุณแม่ฉันอยู่ในใจแต่เดียวกลับไปกราบรายงานตัวตอนนี้เป็นเวลาทัวร์ให้เต้นรัวรัวไม่กลัวฟ้าดินเย้เย้เย้ เย้ เย้เย้ เย้ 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 เย้
บรรดาท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ กรุณาฝากติดตามรีวิวของช่องเมียมือเบสเอาไว้ด้วยนะครับ ติดตามกันให้ได้นะฮะ จุกรู
จุกรู